พวกคุณเคยสงสัยกันไหมว่า ถ้าเกิดแผ่นดินไหวในระดับ แปด จุดริกเตอร์ขึ้นมา พวกคุณจะทำอย่างไรกัน ในทุกๆปี โลกของเราต้องเผชิญกับแผ่นดินไหวหลายพันครั้ง บางครั้งก็รุนแรง จนเกิดความเสียหายมหาศาล วันนี้เราจะพาคุณไปเรียนรู้ วิธีเอาตัวรอดจากแผ่นดินไหว ทั้งในบ้าน อาคารสูง บนท้องถนน หรือแม้แต่ริมทะเลก็ตาม แล้วแผ่นดินไหวคืออะไร แผ่นดินไหวเกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก แรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นอาจทำให้ตึกถล่ม ดินถล่ม หรือแม้แต่เกิดสึนามิ ระดับความรุนแรงของแผ่นดินไหววัดด้วยมาตราริกเตอร์อย่างเช่น สามจุดศูนย์ หา สี่จุดเก้า ริกเตอร์ รู้สึกได้ แต่ไม่มีความเสียหาย ห้าจุดศูนย์ หา หกจุดเก้า ริกเตอร์ ทำให้อาคารเสียหาย เจ็ดจุดศูนย์ ริกเตอร์ขึ้นไป อาจเกิดหายนะครั้งยิ่งใหญ่ แล้ววิธีเอาตัวรอดเมื่อเกิดแผ่นดินไหวล่ะ ถ้าหากแผ่นดินไหวเกิดขึ้น สิ่งที่คุณจะต้องทำทันทีเลยก็คือ การหมอบลง ป้องกันและยึดจับสิ่งของ ถ้าเกิดว่าอยู่ในอาคาร รีบหมอบลงใต้โต๊ะ ใช้แขนป้องกันศีรษะเอาไว้ หากไม่มีโต๊ะล่ะ ให้นั่งหมอบชิดกับกำแพงด้านในที่ไม่มีหน้าต่าง ถ้าอยู่ในรถล่ะ รีบจอดรถในที่ปลอดภัย ห้ามจอดรถใต้สะพานหรือเสาไฟเด็ดขาด และรอจนกว่าการสั่นสะเทือนจะหยุดลง แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ชายฝั่งล่ะ รีบหนีขึ้นที่สูงโดยทันที เพราะอาจเกิดสึนามิได้ ถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้งล่ะ ให้รีบห่างจากอาคาร เสาไฟฟ้า และต้นไม้ขนาดใหญ่ เพื่อลดความเสี่ยงจากวัตถุร่วงลงมาใส่หัว การตั้งสติและการติดตามข่าว สิ่งสำคัญที่สุดเมื่อเกิดแผ่นดินไหวนั่นก็คือ จะต้องตั้งสติ อย่าตื่นตระหนก และทำตามแผนรับมือที่เตรียมกันเอาไว้ ติดตามข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ อย่างเช่น กรมอุตุนิยมวิทยา หรือหน่วยงานเตือนภัยพิบัติของประเทศนั้นๆ สถานีโทรทัศน์ หรือวิทยุแห่งชาติ แอปพลิเคชันเตือนภัยแผ่นดินไหว อย่างเช่น P-Wave หรือ USGS Earthquake หากเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง ให้เตรียมพร้อมสำหรับ Aftershock ซึ่งอาจเกิดขึ้นภายในไม่กี่นาที หรือหนึ่งชั่วโมงหลังจากแผ่นดินไหวหลัก การเตรียมล่วงหน้าและอาหารการกิน การเตรียมล่วงหน้านั้นสำคัญมาก เพราะแผ่นดินไหวเกิดขึ้นโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า และสิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือ กระเป๋าฉุกเฉิน เช่น ไฟฉาย ถ่าน วิทยุ น้ำดื่ม อาหารแห้ง ยาสามัญ และเอกสารสำคัญ รู้จุดรวมพลในกรณีฉุกเฉิน และวางแผนการติดต่อกับสมาชิกในครอบครัว ดาวน์โหลดแอปเตือนภัยและศึกษาวิธีการใช้งาน อาหารและน้ำดื่มที่ควรเตรียมเอาไว้ น้ำดื่มอย่างน้อยๆสามลิตรต่อคนต่อวัน อาหารกระป๋องหรืออาหารแห้งที่เก็บไว้ได้นาน อย่างเช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมปังกรอบ ถั่ว ผลไม้อบแห้ง อุปกรณ์ทำอาหารฉุกเฉินล่ะ อย่างเช่น แก๊สกระป๋อง ไฟแช็ก ถ้วยชามพลาสติกที่ใช้แล้วทิ้ง ยาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด อย่างเช่น ยารักษาโรคประจำตัว ยาแก้ปวด ผ้าก๊อซ ผ้าพันแผล สรุปเลยก็คือ แผ่นดินไหวอาจเกิดขึ้นเมื่อไรก็ได้ แต่การเตรียมล่วงหน้านั้นอาจช่วยชีวิตคุณและคนที่คุณรักได้ คุณควรจำเอาไว้ว่า การตั้งสติและปฏิบัติตามหลัก นั่นก็คือการหมอบลง ป้องกันศีรษะและการยึดจับสิ่งของ ติดตามข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เตรียมกระเป๋าฉุกเฉิน และอาหาร น้ำให้พร้อมอยู่เสมอนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามข่าวเพื่อรับข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ และส่งต่อให้คนที่คุณรักและห่วงใยนะคะ รู้ไว้ อุ่นใจกว่า ปลอดภัยกว่านะคะพี่ๆ สุดท้ายนี้ขอให้พี่ๆทุกคนปลอดภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียไปนะคะ